ปิ้นเนี่ยพวกนี้ถ้าปิ้นแบบนี้โอกาสแท้สูงเลยนะครับคีบด้านบนเนี่ยถ้าปิ้นตั้งแบบนี้โอกาสแท้สูงเลย แล้วจะพื้นเนี่ยจะเป็น รอยกระแทกแบบเป็นรัศมีสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้พบกับผมโทนบางแคนะครับในรายการหยิบกล้องส่องพระนะวันนี้ผมก็เอา พระหายากเนาะมาให้เพื่อนๆดูนะครับมาดูกันก่อนนี่โอ้โห นี่เป็นเหรียญหายากระดับตำนานอีกหนึ่งเหรียญนะครับนี่คือเหรียญ เรียกว่าเหรียญไต้ฮงกงนะครับ เหรียญไต้ฮงกงนะครับต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้มี2เนื้อนะครับ เนื้อเงินกับเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเหรียญหายากนะครับต้องบอกก่อนว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะครับมีการทำปลอมเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะ เพื่อนๆดูพร้อมๆกันนะ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยเวลาเราหยิบเหรียญขึ้นมาเนี่ยเป็นเหรียญทรงลูกท้อนะครับ เป็นเหรียญทรงลูกท้อนะครับแล้วก็ข้างหน้าเป็นเหรียญ เป็นแม่พิมพ์คือ ไต้ฮงกงโจซือนะครับคือนักบุญผู้ยิ่งใหญ่นะครับที่เราได้รู้จักกันนะครับ ครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะครับสร้างในปี 2490 ฝานะครับ90 ฝามีการทำปลอมนะครับเวลาเราดูความคมชัดนะครับ เนี่ยเหรียญเนี่ยผิวจะตึงมากนะครับเป็นเหรียญทรงลูกท้อนะครับ แล้วเนี่ยรายละเอียดเหรียญนะครับตัว เครื่องทรงหรือว่าตัวจีวรที่คุมเนี่ยโอ้โหคมมาก นะครับหน้าแกะลึกนะครับแกะลึกนะครับ แล้วมีฉับพลันทรังสีนะครับ คม นะครับพื้นเหรียญตึงนะครับแล้วก็ ต้องบอกก่อนว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยจะมีความเป็นแอ่งกระทะนิดๆนะครับแอ่งกระทะคือข้างหลังเนี่ยนะครับ จะเป็นแอ่งๆนิดนึงนะครับแล้วด้านหน้าก็จะเป็นหลังเต่านิดนึงนะครับแอ่นมาข้างหน้านิดนึงนะครับอันนี้เกิดจากการปั๊ม นะครับ เวลาดูเนี่ยของปลอมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าของปลอมหรือว่าของเลียนแบบเนี่ยนะครับ ของปลอมหรือของเลียนแบบเนี่ยนะครับ จะ ไม่คมชัดนะครับไม่คมชัด ของแท้เนี่ยจะคมชัดนะครับคมชัดและที่สำคัญนะครับนี่ครับคุณดูตรงนี้ หูเจาะพวกนี้มันจะเล็กๆนะครับ เล็กๆนะครับข้างหลังนี่มีขี้ปิ้นนะครับอันที่เป็นทั้งทองแดง นะครับเป็นทั้งทองแดงและ เงินนะครับมีแค่2เนื้อก็คือทองแดงกระไหลทองกับเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินบางองค์ก็มีกระไหลทองแล้วแต่มีขี้ปิ้นๆแบบนี้ขอบเป็นกระด้งกระด้งตั้งๆแบบนี้นะครับและที่สำคัญครับ ที่สำคัญข้างหลังนะครับ เวลาท่านหยิบขึ้นมาเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นคมเป็นแท่งคมชัดเลยนะครับแล้วจะพื้นเนี่ยจะเป็น รอยกระแทกแบบเป็นรัศมี นี่ตรงนี้นะครับ เป็นรัศมี เนี่ยเป็นรอยพิมพ์นะครับ เนี่ยเป็นรัศมีนะครับ ปั๊ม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 เป็นรัศมีนะครับ เป็นรัศมีเลยนะครับเป็นรัศมีเลย ก็เลยเกิด ทำให้มีการรายละเอียดที่ดูง่ายมาก และดูคีบนะ คีบเนี่ยนะครับ คีบเนี่ยนะครับคีบเนี่ยปิ้นเห็นไหมครับ คีบปิ้นเนี่ยพวกนี้ถ้าปิ้นปิ้นแบบนี้โอกาสแท้สูงเลยนะครับคีบด้านบนเนี่ย ถ้าปิ้นปิ้นตั้งตั้งแบบนี้โอกาสแท้สูงเลย สุดท้ายเหรียญนี้นะครับท่านจะต้องมาดูที่ตัวตัด นี่ครับคุณหยิบขึ้นมานะนี่นะหน้าเหรียญนะหยิบขึ้นมานะแล้วคุณส่องตัวตัดไปที่ตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับ นี่ ผมโฟกัสให้ดูชัดๆเลยนะครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับ โอ้โหมันจะไม่เห็นไหม เนี่ย นี่นะครับมีร่องนะข้างนี้มีร่องขีดๆเนี่ยแท้เลย เนี่ยร่องขีดๆตัวเนี้ยนี่เห็นไหมครับเป็นเส้นอยู่ในร่องเนี้ย เนี่ยเห็นไหมครับเป็นตัวตัดรุ่นเก่านะครับตัดขาดนะครับ ตัดขาดนะครับ แล้วเวลาส่องเข้าไปเนี่ยตรงคอเหรียญนะครับเนี่ย มันจะมีขีดเห็นไหมครับ ถ้ามีขีดแบบนี้ เนี่ยอันนี้จุดจ่ายตังค์เลยนะคือถ้ามีขีดอย่างเงี้ยแท้เลยนะครับ แท้เลยนะครับเนี่ยเห็นนะ เห็นนะ เนี่ยตรงนี้ครับตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้นะปลายนี้นะ แล้วเวลาขั้นส่องไปนะมันมีขีดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเป็นแท่งเห็นไหมครับถ้ามีขีดแท่งนี้แท้เลยนะครับ ตรงอื่นเนี่ยมันมีอีกนะแต่ว่าผมอยากให้ดูแค่นั้นก็พอแล้วจริงๆแล้วพอเพียงพอ นะครับขอบปิ้นๆนะครับขอบปิ้นๆเนี่ยนะ มีขอบปิ้นๆเนี่ยนะปิ้นๆอย่างเงี้ย นะครับ ปิ้นๆตั้งๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมมีรอยปิ้นเห็นไหมครับ รอยตัดนะครับมีแท่งมีท่อนะครับ เรื่องปกตินะครับด้านล่างจริงมีอีกนะเนี่ยตรงนี้เป็นขยักเป็นแท่งเห็นนะ ตรงนี้ด้านล่างนะด้านล่างนะด้านล่างเนี่ยตรงนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นรอยแท่งๆใหญ่ๆตรงนี้นะครับ จริงๆมันมีหลายหลายรายละเอียดแต่ว่าผมจะให้ดูที่รายละเอียดที่หยิบมาแล้วจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ นี่คือเหรียญไต้ฮงกงนะครับรุ่นแรกนะครับ เหรียญท้อนะครับเป็นเหรียญหายากนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเหรียญหายาก นานๆเราจะเจอสักหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญนี้หลักแสนนะครับเหรียญนี้ราคาหลักแสนนะเพราะนั้นเวลาเจออย่าปล่อยพลาดนะวันนี้คุณดูเป็นแล้วก็เก็บความรู้นี้ไปนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะอยู่ใน YouTube ก็กด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากแชร์ในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok ก็ดี Instagram ก็ดี Line Official ก็ดีนะครับผมมีหลายช่องทางในการที่จะประชาสัมพันธ์นะนำความรู้ดีๆแบบนี้ออกไปนะยังไงก็ฝากด้วยนะครับใครมีพระอยากปล่อยเช่าก็ส่งมาในไลน์แอดที่ขึ้นหน้าจอนะครับ เหรียญไต้ฮงกงนะครับโอเคครับนี่เดี๋ยวว่าจะแถมพวงกุญแจ นี่พวงกุญแจนะเป็นรูปกล้องส่องพระนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะมีกิจกรรมเดี๋ยวจะแจกพวงกุญแจซะหน่อยนะโอเคครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ Line @TONE8888 TONE8888 พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
สนใจติดต่อโฆษณาโทร 02 195 9999